เหลือ20 วิผมขอจัดเลยกันนะครับผม949 Robux จงตื่น บอสมาแล้ว อุ้ยบอสอะไรวะเนี่ย ยิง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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมและนี่แหละครับคือสวนยักษ์ของผมนี่ ใช่ โคตรใหญ่เบิ่มเริ่มเทิมเลยครับหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณ1อาทิตย์เหล่าพืชของผมก็ได้รับสารอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ก็เลยกลายเป็นพืชยักษ์อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทุกคนมาทำพืชยักษ์กันครับนี่มีอัปเดตผลใหม่ด้วยเมล็ด mango เป็นระดับ secret ของ rare เลยนะครับผมถ้าทำเม็ดมะม่วงยักษ์ได้หรือทำเม็ดมะม่วงติดสถานะได้เนี่ย damage น่าจะเยอะมากๆเลยนะครับเรียกได้เลยว่าน่าจะมหาศาลมากๆเลยนะครับนี่คือสาเหตุที่เราต้องรอปลูกตอนที่มีสถานะนะครับนี่เลยครับแก้วมังกรธรรมดาเนี่ย damage จะอยู่ที่เฉลี่ย200ถึง350อะครับแต่ถ้ามันโตมาเป็นต้นยักษ์ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ4เท่าเลยนะครับถ้า damage ปกติเนี่ย20,000มันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ100,000เลยนะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
แล้วถ้าติดสถานะด้วยนะครับทุกคนนี่เลยครับ damage 160,000อะ
สุดยอดเลยพี่
ทั้งใหญ่ทั้งติดสถานะครับดูดิครับตัวมันเริ่มเลยแต่การที่เราจะทำให้ติดสถานะได้เนี่ยคือเราต้องรอฤดูกาลหนาวมานะครับมันจะมาทุกๆ2ชั่วโมงนะครับผม เฮ้ยทุกคนเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยคุกผู้พิทักษ์ Brainrot Lock Up อ๋อต้องเอาตัว Brainrot นะครับผมมาส่งเข้าคุกนะครับอันนี้คือคุ้นๆบ้างเลยนะครับผมเหมือนผมจะมีอยู่ในคลังนะครับไอเลซาซิโอเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเข้าคุกกันเลยดีกว่าดูซิว่าเราจะได้อะไร โอ้เราได้กุญแจมือมา1แล้วก็ได้อีก500กว่าล้านนะครับผมเราสามารถส่งปลาวาฬได้เลยนะครับเราจะได้เงินกับถังน้ำพรีเมียมเดี๋ยวเราลองทำให้เสร็จกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับผม
A few moments later.
อุ้ยทุกคนตอนนี้ 95% แล้วแต่ตัวเนี้ยต้องเก็บไป rebirth นะครับผมซึ่งผมอาจจะต้อง skip เลยหรือกัน39 Robux อ่ะแต่ผมก็เหลือ Robux อยู่ตั้งเกือบ10,000อะครับ อุ้ยคาปูชิโน่ seed นี่ไงครับทุกคนเมล็ดคาปูชิโน่ เราได้เมล็ดมาเต็มเลยครับผมเมล็ดมะเขือเปลือกเมล็ดมะเขือยาวเมล็ดโดนกาแฟโอ๊กเต็มเลยครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอมะม่วงเข้าร้านค้าก่อนนะครับแล้วก็รอสถานะหิมะมาด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าผมซื้อสดไปเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเปลืองมากๆเลยนะครับตั้ง900 Robux อะ
แมนยู5 เผา
เชี่ยมาแล้วเม็ดมะม่วงเฮ้ยใช่วันนี้สถานะทองติดสถานะทองติดแล้วครับทุกคนตอนแรกเรารอฤดูหนาวนะถ้าเราปลูกพืชเรามีโอกาสติดสถานะทองนะครับ โอ้เราตั้งนานไม่มาสักทีเลยนะครับผมขอจัดเลยด้วยกันนะครับผม949 Robux เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับจัดเลยครับมะม่วงอบทองมะม่วงอบทองแล้วก็เมล็ดคาปูชิโน่นี่เลยครับผมปลูกใกล้ๆกันเลยวางไว้คู่กันเลยครับผมแล้วก็เรารดน้ำเลยครับนี่กระถางต้นไม้มาแล้วกระถางต้นไม้มาแล้ว รดน้ำยังไง ขออนุญาตรดเรื่อยๆเลยครับ ผมขออนุญาตรดต่อครับรดต่อจะทันไหมโอ้อย่างนี้ไม่ทันแน่เลยครับทุกคน เหลือ20 วิ ไปแล้วไปแล้วต้องซื้อแล้วต้องจัดแล้วเหลือ17 วิ199 Robux ตอนนี้ปลูกไว้เต็มเลยจงตื่น จงตื่น ตื่นแล้วไม่มีตัวใหญ่สักตัว แต่มีติดสถานะทองบ้างหรือเปล่า ผมขอติดสถานะทองสักตัวสองตัวก็ยังดีโอ้คาปูชิโน่เราไม่ติดสถานะครับเจียวตัวมันออกมาเยอะจัดเลย โอ้เนี่ยทุกคนมะม่วงน่ารักจัดเลยอ่ะโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้เนี่ยครับมะม่วงน้องมะม่วงของเราน่ารักมากเลยอ่ะตัวเล็กกระติ้วหนึ่งอ่ะโอ้แต่โอ้เพิ่งเห็น damage 11.5 15,000โอ้เสียดายนะครับผมไม่ติดสถานะอะไรเลยแล้วยังเป็นต้นจิ๋วอีกด้วยโอ้โห และนี่นะครับผมสิ่งที่เราปลูกไปเมื่อกี้มีซานซิโอเป็นต้นตาลตะวันนะครับผมติดสถานะทอง230 damage นี่ไงมันก็แรงขึ้นมาอยู่ประมาณเท่าหนึ่งนะครับต้นโดนฟาทาซูล่านะครับผมติดสถานะเพชรมา damage 150เลยนะครับผมถ้าเป็นต้นปกติมันจะ35นะครับผมโอ้โหแรงขึ้นมา5เท่าเลยนะเนี่ยอุ้ยแล้วมีต้นแตงโมที่เราเพิ่งลงไปด้วยครับ <laughs> ใหญ่ขึ้นกว่าต้นแตงโมก่อนหน้าเรานะอุ้ยมาตั้งพันกว่า damage เลยอะแต่เสียดายมากเลยครับมะม่วงโอ้โหไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยอะอันนี้ค่อนข้างเกลือนะครับผมถึงขั้นเกลือมากๆเลยนะครับผม
กูก็ตายเลยชิบหายไป
แต่เสียดายคาปูชิโน่มากๆเลยนะครับคือมันไม่มีขายในร้านค้าใช่ปะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์สวนตัวเองก่อนครับ
A few moments later.
โอ้นี่แหละครับผมผลตอบแทนของเราอุ้ยน้อนเป็นน้องตัวเล็กหมดเลยอะครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมรีบเกินไปนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยากรีบรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมถ้าทุกคนอยากทำให้พืชเราเนี่ยเป็นตัวยักษ์ๆตัวใหญ่ๆเหมือนอย่างนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้รออีเวนต์แอดมินก่อนนะครับเพราะว่าผมว่าปลูกให้มันตัวใหญ่อย่างเงี้ยง่ายมากเลยนะครับผมในช่วงแอดมินอีเวนต์เนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมปลูกพวกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันปลูกง่ายมากเลยนะครับผมตอนมีอีเวนต์แอดมินใช่ไหมครับทุกคนเพราะตอนแอดมินอีเวนต์เนี่ยมันจะมีสถานะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมมันเลยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสติดสถานะมากขึ้นนะครับแต่ถ้าใจร้อนใช่ไหมครับทุกคนก็จะเป็นเหมือนผมครับ <laughs> เมล็ดแตงโม 1,000 Robux กู ได้มะม่วงจิ๋วมาต้นหนึ่งโอ้โห โอ้โห หวดยับเลยคุณตำรวจโหถ้าตำรวจเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยโคตรเท่เลยผมว่ามันหวดมันจัดคาปูชิน่าคาปูชิโน่ต้องไปแลกเพิ่มอ่ะผมต้องไปปลูกเยอะๆแล้วตัวนี้เท่จัดและตอนนี้ rebirth ผมก็อยู่ที่เลเวล5แล้วนะครับผมแต่ผมก็จะ rebirth ขั้นต่อไปเพื่อที่จะได้โชค 50% และเพิ่มเงินอีก 50% เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องฝาก brainrot ไว้กับเพื่อนก่อนนะครับผมอันนี้คือบทเรียนสำคัญจากคลิปที่แล้วของผมเลยนะการเกิดอ๋อ ตัวผมหายแล้วตอนนี้ผมก็ฝาก brainrot ไว้กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาได้เวลา rebirth ครับผมพร้อมแล้วไปเลยครับตุ้ม rebirth เรียบร้อย ซึ่งด้านหลังของผมก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนอย่าลืมนะนี่เลยครับผมถ้าเรา rebirth เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ยา potion ต่อได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเจอบอสได้เร็วขึ้นนะครับ โอ้โหพืชยังไม่ได้ตีเลยตายตรงกลางกูเลนกลางไปทุกคืนดีไหมเนี่ยเลนกลางกูแข็งโป๊กอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่นะมะม่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ารักอยู่ ดูแบบ damage แบบ3 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะดู damage แบบ3 ล้าน damage อ่ะมะม่วงตีอ่ะตั้ม ตั้ม ตั้ม <laughs> มาอีกแล้วมา คุณจะผ่านด่านมะม่วงไปเนี่ยถ้าคุณผ่านด่านมะม่วงไปได้นี่คุณเจอรถถังต่อรถถังฝั่งธนพอผ่านรถถังฝั่งธนไปได้เสร็จคุณต้องเจอเห็ดหูหนูผมต่อใกล้แล้วใกล้เจอบอสแล้วเว้ยมาดีมาดี พวกคุณไม่ผ่านเลนกลางของผมไปได้หรอก ต่อให้คุณเอาคุณตำรวจมาเนี่ยคุณก็ไม่ไหวแล้ว จะเป็นมะม่วงผมตีมาแล้วครับ นอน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 หูบอสอะไรเดียวตัวมันเริ่มเลย มาแล้วบอสจะมาสายไหนคุณจะมาสาย 4หรือสาย3โอ้ย คุณไม่ได้ไปหาเลนมะม่วง <laughs> คุณไปเลนอื่นแตกเลยบอสกูยังไม่ทันได้ขยับเฮ้ยเดี๋ยวมีบอสปรากฏต่ออีกครับ บอสตัวเมื่อกี้ทำผมผิดหวังมาก <laughs> ทีเดียวหายเลย <laughs> โอ้โหแล้วมะม่วงผมยังไม่ได้โชว์เลยอะครับ แต่ก็สภาพนี้อะนะทุกคนถ้ามาเจอสวนยักษ์ของ Moowan นะครับ ทีเดียวบอสหายอะ แต่ว่ามันสุ่มแบบอัตราสุ่มไม่เข้าเลนกลางน้อยจัด มาแล้วบอสมาแล้วจะมาเลนไหนจะมาเลนไหนมาเลนไหนมาเลนไหน มาเลนไหน เลนกลางเฮ้ย บอส มะม่วงมาแล้วมะม่วงมาแล้ว <laughs> มะม่วงยังไม่ทันได้ตีเลยตีไปทีเดียวแม่งบอสตายแล้วโดนคุณตำรวจคุมกำเนิดว่ะเย้
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
แม่งคุณตำรวจโคตรโหดอ่ะไอ้คาปูชิโน่นี่แอบโหดนะครับผมมันตีแรงมากและตีเร็วจัดๆนะครับ บอสมาแล้วอุ้ยบอสอะไรวะเนี่ย
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
โหบอสตัวนี้น่ากลัวมากทุกคน โหเราต้อง มะม่วงบนมาเลนนี้มะม่วงจัดการมัน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ยิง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  ยิงมันเดียวเอาตายไปแล้วมะม่วงเราทำไมมันโหดจังงี้
ทำไมมึงเก่งแท้วะ
มันโหดไปหรือเปล่ามะม่วงกาพริบตาใส่บอสนะทุกคนเมื่อกี้ตาเปล่ามองไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวผม slow ให้ยิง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  โคตรโหดอะทุกคน ได้อยู่นะครับเสียดายมากๆเลยไม่ติดสถานะเนี่ยโคตรเสียดายไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บสะสมเมล็ดไว้เยอะๆนะครับผมเอาไว้ปลูกตอนแอดมินอีเวนต์นะครับเดี๋ยวได้เจอแน่มะม่วงยักษ์ของผมแต่ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ